จัดให้จัดให้และจัดให้คอมจิ๋วหิ้วง่าย มีหูหิ้ว มีที่แขวนหูฟัง2ด้าน หิ้วไปไหนก็ได้ เอาจอ OLED มาต่อเล่นก็ยังไหวเป็นจอพกพานะ กับสเปคตัวนี้ RTX 5080 ผสมผสานกับ Core i9 14900K หลายคนถามว่า เอ้าพี่ใส่ Core i9 กับเครื่องจิ๋วแบบนี้ มันจะไหวเหรอใส่ได้ครับ แต่โคตรร้อนเลย ผมมีวิธีแก้อาจจะ manual หน่อย แต่บอกได้เลยว่าใช้งานจริงอยู่ทุกวันนะครับสำหรับ system นี้ต้องบอกก่อนนะฮะว่าเป็น system ที่ผมเคยประกอบไปแล้ว 1 ครั้ง แต่วันนี้จับมาอัปเกรดให้แรงมากขึ้น ครั้งก่อนใช้ Core i5 Gen 14 14 600K รอบนี้เอา i9 14 900K มาใส่แล้วก็สลับการ์ดจอมาเป็นตัว RTX 5080 Shadow ซึ่งใส่เคสจิ๋วๆแบบนี้ได้พอดิบพอดีกันเลยนะครับแล้วก็ทุกคนคงคุ้นเคยดีถ้าติดตามเพจอยู่ก็คือที่เปิดขวดของผมนั่นเองนะฮะหลายๆคนบอก ADBIG ใช้บ่อยใช่ไหมใช่ครับ เอาไปใช้เปิดขวดนั่นเองนะ <laughs> สำหรับเคสตัวนี้ครับมีชื่อว่า HYTE REVOLT 3 นะครับเป็นเคสที่ผมซื้อมาก็น่าจะสักปีกว่าแล้วใช้ดีพกพาง่ายมี 2 สีให้เลือกก็คือสีดำและสีขาวนะครับคุณสมบัติก็คือเคสตัวนี้เป็นเคสแนวตั้งที่จุฮาร์ดแวร์ได้เยอะใส่ชุดน้ำได้ 2 ตอนด้วยกัน เดี๋ยวเรามาแกะด้านข้างให้ดูกันครับ อันนี้คือข้างที่เป็นที่อยู่ของฮาร์ดแวร์นะครับสำหรับการ์ดจอที่ใช้ทุกคนคงเห็นกันอยู่ข้างในตรงนี้นะครับ เป็น RTX 5080 จาก MSI ในรุ่น Shadow เดี๋ยวจะมีรีวิวให้ดูกันนะครับ CPU นะครับจะเป็น Core i9 14900K ก็อยู่ในชุดน้ำนะครับ ซึ่งจะไม่มีไฟอะไรทั้งสิ้นเพราะผมไม่ได้ใช้ไฟนะครับ แล้วก็ RAM ครับเป็น 32 GB bus 6,000 ใส่อยู่ด้านใน ซึ่ง RAM ที่ผมใช้ อันนี้ใช้จริงๆนะ ไอตัวแผ่นที่กระจายแสงมันหลุดไปแล้วนะครับ รวมถึง SSD ใส่ได้ 2 ตัวนะครับ อยู่ด้านหน้าตัวหนึ่งและด้านหลังตัวหนึ่งเมนบอร์ดเป็น Strix ตัว 760i นะครับ และ Power Supply 1,000 วัตต์ของ Corsair ในตัว SFX ชุดน้ำ 2 ตอนจาก DeepCool นะครับ ถามว่าเอาพี่แล้วเวลาพี่ใช้งานอย่างที่พี่บอกว่าพี่ใช้งานแล้วมันมีวิธีแก้ไม่ให้ร้อนทำยังไง ผมใช้แบบนี้ฮะ เนี่ยผมตั้งแบบเนี้ย เปิดฝาข้างตั้งแบบนี้ เพื่ออะไรรู้ไหมฮะ เวลาที่ไอตัวชุดน้ำตัวนี้มันใส่อยู่ข้างในเนี่ยมันร้อน ผมก็เลยเปิดแบบนี้เพื่อให้มี flow ลมมากขึ้น ดังนั้นเวลาใช้ Core i9 ก็ไหวสบายๆนะฮะถ้าใช้แบบนี้นะใช้ stream ใช้เล่นเกมต่างๆ ได้หมดแต่เสียงจะดังนิดนึง ถ้าคุณ concern เรื่องนี้ไม่อยากจะเปิดฝาข้างแบบนี้ ผมแนะนำว่าให้ใช้ Core i5 หรือ Core i7 ก็เก่งแล้วนะครับ i7 ธรรมดาไม่ต้อง K ก็ได้ ดังนั้นนี่แหละคือใช้งานได้จริงของผมเลย แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นฝั่งที่อยู่ของตัว SSD SSD ที่ผมใส่อยู่จะเห็นว่าเป็นของ Transcend สีทองทองนี่ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัว4เทราไบต์ตอนนี้ใกล้เต็มแล้วเพราะว่าโหลด AV เยอะ <laughs> พอมันเป็นเคสตัวเองแล้วเราก็จะพูดได้อย่างคล่องเลยนะคล่องปากกันเลยนะเพราะเราใช้อยู่ทุกวันนะครับสำหรับเครื่องนี้ผมใช้ทำอะไรบ้างในปัจจุบันนี้หนึ่งเลยก็คือเอามาทำภาพหน้าปก Facebook นะครับหน้าปก YouTube ต่างๆ เวลาที่ลงคลิปวิดีโอ 2 เลยก็คือเอามา live stream นะครับซึ่งก่อนหน้านี้ก็ใช้เครื่องนี้ stream พวก Wukong นะแล้วก็ 3 เลยเอามาใช้เล่นเกมกำลังล่า rank ใน Marvel Rival อยู่นะฮะหลายๆคนก็น่าจะเห็นที่ผมโพสต์บ่อยๆนะครับขึ้น Diamond Platinum อะไรแบบนี้นะก็ใช้เครื่องนี้อยู่สเปคทั้งหมดเดี๋ยวผมจะขึ้นเอาไว้ให้ดูตรงนี้ละกันเป็นตัวอย่างกันแล้วเดี๋ยวเราไปดูการทดสอบการเล่นเกมกับเจ้าเครื่องนี้กันนะช่วยกันตั้งชื่อหน่อยเร็ว เครื่องนี้แปลงร่าง <laughs> ชอบการแปลงร่างของมันจริงๆเลย หิ้วไปไหนมาไหนนี่ง่ายจริงๆแต่ก็มือสั่นอยู่เพราะมันหนักนะครับแต่มันมีหูหิ้วให้แล้วก็แข็งแรงพอที่จะหิ้วใส่ลงใส่รถแล้วก็เอาหน้าจอ OLED ที่ผมมีอยู่ตัวหนึ่งเอามาใส่ผสมกันพกพาไปไหนมาไหนเล่นนอกสถานที่ได้สบายๆเลยครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูการทดสอบการเล่นเกมแล้วเดี๋ยวเรามาสรุปกันครับ
It's Spider Time! Against the world! Now or never! Stop them!
ได้เห็นการเล่นเกมไปแล้วนะฮะก็ต้องบอกว่ามันใช้ i9 ได้จริงแต่สภาพนี้ก็แล้วแต่คนเนาะบางคนก็อาจจะไม่ชอบให้มาเปิดฝาข้างโชว์แบบนี้ มันก็ดูไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่อย่างที่บอกครับถ้าคุณอยากจะประกอบแล้วให้มันเป็นเครื่องที่เรียบร้อยหน่อยก็ลดไป Core i7 Core i5 ก็ได้หรือใช้ในกลุ่มของ Ryzen 5 Ryzen 7 ก็ได้ที่เป็น X3D นะครับเมนบอร์ดเขาก็ไม่ได้แพงเท่าไหร่นะครับสำหรับในกลุ่ม X3D แล้วก็อย่าง Core Ultra เองก็ใช้ได้ Ultra 5 Ultra 7 ก็ปรับประยุกต์ได้การ์ดจอเองผมก็ได้มาในราคาไม่ได้สูงนะอย่าง 5070 Shadow ผมได้มา 44,000 แล้วที่สำคัญคือใครคิดว่ามันใหญ่แต่มันใส่ลงเคสได้พอดีเลยนะตามพัดลมก็จริงแต่ใส่ลงเคสได้เฉยเลยและที่สำคัญ ใส่ SSD ได้ 2 ตัวแบบนี้คือเฟี้ยวเงาะจริงๆนะครับก็เป็นอีกหนึ่งเซตที่ลงตัวนะสำหรับมุมมองของผมนะแต่อย่างไรก็ดีนะครับใครที่อยากจะปรับแต่งหรืออยากจะประกอบเครื่องจิ๋วก็ดูไว้เป็นแนวทางก็ได้แต่ไม่ต้องลอกผมซะทั้งหมดอันไหนที่เรามองว่ามันไหวอันไหนที่เรามองว่าเฮ้ยมันอาจจะไม่ได้เหมาะกับเรา CPU แรงไป ใช้เปลือยๆแบบนี้ไม่เหมาะเท่าไหร่ก็ลด CPU ลงมาการ์ดจอแรงไปราคายังแรงอยู่ก็ลดลงมาได้เช่นกันนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นแนวทางแล้วกันเนาะสำหรับสายคอมจิ๋วกับจัดให้จัดให้และจัดให้เพื่อนๆ request กันมาว่าอยากให้ผมทำก็เป็นงานอดิเรกแล้วกันนะสำหรับการประกอบเครื่องจิ๋ววันนี้เอาเครื่องที่ตัวเองใช้มาโชว์ให้ดูกันนะครับเอาไว้ล่า rank ใน Marvel Rivals เอาไว้ตัดต่อเอาไว้สตรีมมิ่งถือว่าแจ่มใช้ได้นะครับวันนี้ฝากไว้กับจัดให้จัดให้และจัดให้ตัวสเปคทั้งหมดเดี๋ยวผมจะแปะเอาไว้ในตะกร้าใน YouTube แล้วก็จะมีลิงก์ Shopee ใน Facebook นะครับขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดี